สวัสดีค่ะ เมนูต้มยำปลาทูน้ำใส เชื่อว่าใครๆก็ทำทานกันได้ไม่ยากนะคะ ดูแล้วก็แทบจะไม่มีอะไรที่จะต้องนับคาร์บเลยนะคะ แต่มีนะคะ อะไรบ้างล่ะที่ต้องนับคาร์บ และหากนับคาร์บจะนับเท่าไหร่ดี มาค่ะ มาชมคลิปนี้กันกับปุ๋มนะคะ ปุ๋มเป็นเบาหวานชนิดที่ 1 มา 20 กว่าปีค่ะ และพยายามเรียนรู้การดูแลตัวเองมาโดยตลอด อยากแบ่งปันวิธีการดูแลตัวเอง โดยเฉพาะการนับปริมาณคาร์โบไฮเดรตและแคลอรี่ ที่นี่ค่ะ คาร์บพอดี เตรียมปลาทูนะคะ บั้งปลาทู แล้วก็หมักด้วยเกลือค่ะ เพื่อลดความคาวของปลาทูนั่นเองนะคะ พักทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ หั่นผักชีฝรั่งค่ะ เห็ดเตรียมเอาไว้ค่ะ เครื่องต้มยำทุกๆอย่างเลยนะคะ ตะไคร้ ข่า หัวหอมแดง กระเทียม แล้วก็รากผักชี บุบเบาๆค่ะ เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยออกมานะคะ แล้วก็ตั้งน้ำสต๊อกผักค่ะ สามารถดูวิธีการทำและนับคาร์บของน้ำสต๊อกผักได้จากลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ ที่ผมเตรียมเอาไว้ เมื่อเดือดแล้วใส่เครื่องต้มยำนะคะ ใส่เห็ดแล้วก็มะเขือเทศ หรี่ไฟลงค่ะ จึงจะใส่ปลาทูเพื่อไม่ให้คาวนั่นเองนะคะ แล้วก็ ผักต่างๆ ปิดท้ายด้วยกะเพรานะคะ คนนิดนึงค่ะ ไม่ให้น้ำขุ่นนะคะ ชิมรสชาติตั้งต้นก่อนที่เราจะปรุงนะคะ จะได้ไม่ปรุงเกินนะคะ มะนาวน้ำปลามาดูค่ะ ข้อมูลทางโภชนาการของน้ำปลานะคะ 1 หน่วยบริโภคนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ คาร์โบไฮเดรตเป็น0 กรัม ไม่มีคาร์บก็จริงแต่ต้องระวังโซเดียมด้วยนะคะ ปุ๋มใช้ 1 ช้อนโต๊ะหรือ 15 ซีซีนะคะ พอแล้วก็พริกค่ะ ตามความเผ็ดที่เราชอบ น้ำตาลใส่ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าน้ำสต๊อกผักมีความหวานโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ปุ๋มเลยใช้น้ำตาลแค่ 1 ช้อนชาพอค่ะ ใส่ทุกอย่างนะคะลงไป ชิมนิดนึงค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ รสชาติพอดีสำหรับปุ๋มค่ะ อร่อยแบบพอดีพอดีนะคะ และนี่ค่ะต้มยำปลาทูสดนะคะ เมนูสุขภาพดีๆค่ะ แล้วก็ทำไม่ยากเลย มาค่ะ มาดูคาร์บและแคลกันนะคะ ส่วนผสมทั้งหมด ตามนี้เลยนะคะ เต็มไปด้วยสมุนไพรเลยค่ะนะคะ ปุ๋มเตรียมวัตถุดิบเอาไว้นะคะ เหมือนกับเราทำหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ แต่เวลาเราคำนวณนะคะ ปุ๋มตักมาเฉพาะส่วนที่ปุ๋มทานนะคะ ถ้าหากเราทานรวมกันกับคนอื่นนะคะ อาจจะทำให้เรานับปริมาณคาร์โบไฮเดรตได้ไม่แม่นนักนะคะ เพราะฉะนั้นเราตักมาปริมาณเท่าไหร่ เราจะทราบเลยค่ะว่าชามนั้นของเราเนี่ยนะคะ มื้อนั้นของเราเนี่ยคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ แคลอรี่เท่าไหร่ นะคะ ลองดูค่ะนะคะ คาร์โบไฮเดรตและแคลอรี่นะคะ มาจากอะไรบ้างตามนี้เลย ถ้าเราดูคาร์โบไฮเดรตนะคะ มาจากน้ำสต๊อกผักแล้วก็น้ำตาล นะคะ สต๊อกผักมีความหวานอยู่แล้ว ปุ๋มใช้เติมน้ำตาลไปช่วยแค่นิดหน่อยเองนะคะ ไม่มากนัก แต่เวลาเราทานเมนูนี้เราไม่ได้ทาน ล้วนๆเพียวๆแบบนี้ใช่ไหมฮะเราทานกับข้าวเปล่าเพราะฉะนั้นค่ะข้าวเปล่าเนี่ยนะคะจะเป็นสิ่งที่เรานับคาร์โบไฮเดรตมากกว่า ต้มยำปลาทูสดด้วยซ้ำไปนะคะสามารถดูได้นะคะวิธีการคำนวณคาร์โบไฮเดรตนะคะในข้าวเนี่ยนะคะได้จากเมนูไก่กรอบซอสน้ำปลานะคะดูได้เลยค่ะว่าคำนวณยังไงนะคะแล้วก็อีกอันนึงค่ะ ผมมีลิงก์นะคะของการทำน้ำสต๊อกผักอยู่ด้วยแล้วก็มีการคำนวณคาร์โบไฮเดรตในน้ำสต๊อกผักด้วยนะคะดูที่ท้ายคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะตามไปดูตรงนั้นได้เลยนะคะอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะที่อยากจะฝากไว้เวลาเราทำอาหารหรือเวลาที่เราจะปรุงอะค่ะก่อนปรุงนะคะปุ๋มเองนะคะมักจะชิมก่อนนะคะชิมว่ารสชาติโอเคแล้วหรือเปล่านะคะจะไม่มาถึงปุ๊บปรุงไปตามความเคยชินเลยไม่นะเพราะฉะนั้นการที่เราชิมก่อนจะทำให้เราทราบว่าจะขาดเราจะเพิ่มจะเติมอะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อที่ได้ไม่เกินนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้อร่อยแบบพอดีพอดีได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะกับเมนูที่จะทำให้เรานับคาร์บและแคลได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดเมื่อคลิปต่อๆไปออกมาสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ แล้วพบกันค่ะสวัสดีนะคะ